โคมลม ของทีมงาน ในฝันสร้างจันทร์นะคะ เจ้าฉบับบั้งไฟล้านทอแปด ของบรรทงเฮ้านะคะ ที่เคยสร้างตำนานมาแล้ว ค่ะตอนนี้โอ้ นะคะ กำลังได้ที่แสดงว่าร้อยรั่วนะคะร้อยรั่วที่เขาอุดไว้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มได้แล้ว มาลุ้นกันค่ะพี่น้องมาลุ้นจังหวะที่เพื่อจะปล่อยโคมลม นี่คือเป็นประเพณีเป็นภูมิปัญญา ทางภาคอีสานเฮานะคะได้สืบทอด วัสดุที่ใส่คือกระดาษแก้วนะคะเอิ้นง่ายๆว่ากระดาษแก้วเนาะ มาต่อกันนะคะ ให้เป็นลวดลาย ที่สวยงาม นะคะแล้วก็ ใส่ควันจากกระบองนะคะ กระบองก็คือเฮ็ดมาจากน้ำยางของต้นยางนา นะคะ มารมควัน อัดควันเข้าไปให้เต็มนะคะ อัดควันเข้าไปให้เต็ม แล้วก็ปล่อยขึ้นเทิงฟ้า เป็นโคมลม หาเบิ่งยากนะคะ สมัยเดี๋ยวนี้ก็จะบ่ค่อยมีแล้ว สมัยเดี๋ยวนี้ก็บ่จะค่อยมีแล้ว เป็นสิ่งเป็นภูมิปัญญาที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ เฮ็ดให้ลูกหลานได้เบิ่ง ฮับไว้ฮับไว้นะคะซอยกันฮับ ก็ต้องประคองเบาๆนะคะประคองเบาๆ มาลุ้นค่ะพี่น้องมาลุ้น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 มาถ้าเบิ่งจังหวะที่เพิ่น รมควันให้เต็มนะคะ แล้วเพิ่นก็จะปล่อย อ่า ซึ่งในโคมลมปกติในประเพณีโบราณนะคะเพิ่นจะ มีจดหมายนะคะมีจดหมาย มีเงินรางวัล ติดไปกับโคมลมนำนะคะที่อยู่ ท้ายๆนะคะที่เป็นห่อไว้นะคะ เป็นจดหมายเป็นสาร ผู้ได้รับนะคะเป็นสารถึงผู้ได้รับ ว่าให้ส่งข่าวว่าโคมลมตัวนี้หนตำบลใด ให้ส่งข่าวมาตามหมายเลขโทรศัพท์สมัยแต่กี้ก็จะเป็นจดหมายนะคะเขียนจดหมายตอบกลับมา สมัยเดี๋ยวนี้ก็คงจะเป็นโทรศัพท์นะคะโทรมาแจ้งว่าไปตกใสผู้ใดเป็นคนเก็บได้ นะคะพร้อมเงินรางวัลเขาก็จะได้รู้ว่าโคมลม ฉบับนี้ โดยทีมงานในฝัน สร้างจันทร์เจ้าฉบับบั้งไฟล้านทอแปดของบรรทงเฮานะคะร่วมมือร่วมใจกัน ว่าตกไกลซ้ำใดนะคะไปหอดใส แต่ลมแห้งค่ะพี่น้องกระแสลมแห้งนะกระแสลมแห้ง ถ้าเป็นลมเบากว่านี้เนี่ยจักน้อยก็น่าจะเหมาะนะคะน่าจะเหมาะ ตอนนี้ก็คือต้องให้ควันน่ะเต็มถ้าบ่มีรอยรั่ว ก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องถ้ามีรอยรั่วนี่โคมนี่ก็ไปบ่ได้ไกล เพราะว่าแทนที่ ควันนะคะควันที่เฮาร่มเข้าไปน่ะมันจะออกทางทางก้นเนาะเออทางก้นเพื่อดันให้โคมลม ขึ้นไปบนอากาศได้สูงๆแต่ถ้ามีรอยรั่วปุ๊บนะคะมีรอยรั่ว ตามลำโตของโคม มันก็จะมีควันนะคะควันที่อัดเข้าไปนั่นออกรั่วออกมานำ มันก็จะเฮ็ดให้ตัวโคมนั่นแฟบเสียรูปทรงนะคะโดนลมพัด ก็ได้ร่วงได้ง่ายบ่ได้ไปไกลนะคะบ่ได้ขึ้นสูงด้วยนะคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จะพาดากแหลมอยู่ ดากแหลมแบบบานๆ ดากแหลมแบบบาน
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว